เชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของสวเนาะ คือต้องบอกว่าตัวเราเองอะ เราเอาใจช่วยท่านวิลาศจันทร์พิทักษ์ ท่านเป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากทางพรรคประชาธิปัตย์นี่แหละ คือท่านลงสวที่กรุงเทพ เราจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งก็คือว่า มิติของการเป็นสวเราไม่ค่อยเห็นมิติในการตรวจสอบ ฝักฝั่งของบริหาร นึกออกไหม เออ คือสสกับสวเนี่ยกลไกคล้ายๆกันนะครับ ก็สภาสูงเนี่ยก็จะช่วยดูในเรื่องของกฎหมายต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมบัติแรกเลย การที่ท่านเคยเป็นสสมาก่อนเนี่ย แล้วก็ทำหน้าที่การตรวจสอบการบริหารอย่างเข้มข้น เราเชื่อมั่นได้เลยว่าท่านวิลาศจันทร์พิทักษ์เนี่ยถ้าเข้าไป ทำหน้าที่ของสวเนี่ยท่านจะทำหน้าที่ชนิดว่า คุ้มภาษี ประเด็นของเราหลักๆนั่นก็คือว่าผลงาน ที่ท่านเคยทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทุจริตสภา เดี๋ยวจะหามาลงให้ดู สภาเนี่ยใช้งบประมาณเยอะมาก แล้วมันก็เป็นภาษีของพี่น้องประชาชน ถามว่าทุกครั้งเวลาท่านออกมาทำอะไรอย่างเงี้ย ผลกระทบคืออะไร โดนฟ้องค่ะ แล้วถามว่าหยุดไหม ไม่หยุดค่ะ ถามว่าเวลาไม่หยุดแล้วใครได้ประโยชน์ นึกออกปะ แล้วจะมีใครที่มาทุ่มเททำอะไรอย่างนี้ เราก็เลยรู้สึกว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือ แล้วเป็นคนที่ตรงไปตรงมา ถามว่า เอ๊ะ ตรงไปตรงมายังไง การที่ท่านไปตรวจสอบทุจริตของกรุงเทพมหานคร ซึ่งณขณะนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าพรรคที่ท่านสังกัดอยู่เนี่ย ก็ ก็ยังอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะบอกว่าท่านเห็นพรรคเห็นพวกนู่นนี่นั่น เราว่า มันไม่เกิดขึ้นกับ ท่านวิลาศจันทร์พิทักษ์ เราถึงพยายามดีเฟนต์ตลอดเวลาว่า เฮ้ย เราอยากให้ท่านเนี่ยเข้าไปมีบทบาท แล้วก็เข้าไปทำงานทวงดุลในสภาในมิติที่เรารู้สึกว่ามันเป็นมิติที่เราอยากเห็นสวทำหน้าที่ในการตรวจสอบ เรื่องราวโครงการต่างๆของฝ่ายบริหาร หรือตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐต่างๆที่ส่อจะมีการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งอันเนี้ยเราอยากเห็นมิตินี้จากสวชุดใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ก็นี่แหละเป็นมุมมองที่เรารู้สึกว่าสวอาจจะขาดบทบาทในการถ่วงดุลในการตรวจสอบนะครับผลงานของฝ่ายบริหาร บางทีเนี่ยเราก็จะเห็นภาพสวในมิติอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ต้องบอกนะว่าบางทีอาจจะไม่ได้โยงกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแต่สวชุดนี้เรามั่นใจว่า อย่างน้อยเนี่ยการเปลี่ยนแปลงอ่ะน่าจะมีแน่แหละเพราะว่าแบ่งจากกลุ่มอาชีพแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรามีตัวเลือกนะครับ เอ่อที่เรารู้สึกว่า ถ้านึกใครไม่ออกอ่ะก็เราอยากไปเลือกท่านวิลาศจันทร์พิทักษ์เลยเพราะว่าตัวท่านเองอ่ะเรารู้สึกว่า เออเราอยากเห็น perform ของสวในบทบาทของการตรวจสอบที่แบบไม่กลัวเกรงต่างๆนานาอืม